ไม่มีน้ำตาล ใช้คาเฟอีนธรรมชาติ กลิ่นลิ้นจี่ มีความซ่าของโซดา ซ่าสดชื่น ตื่น เย่
ซาสดชื่นตื่นเย่นะครับผลิตภัณฑ์เย่นะครับเป็นเครื่องดื่ม Energy Drink นะฮะตอนนี้เป็นสินค้า partner ของ Voice Plaza นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ voicetv.shop นะฮะแล้วก็ใครที่อยู่ใกล้ Foodland Villa Market ก็สามารถไปซื้อได้เช่นเดียวกันรวมถึง
ไปซื้อได้แต่ซื้อกับเราดีกว่าไม่ต้องแบก
ร้านเยี่ยงใต้
เกิน500 บาทเราก็จัดส่งให้เลย
บางทีผู้ชมเราอยากแบกนะ
อยากแบกแบกได้ไงจากหน้าบ้านเข้าบ้านอย่าแบกเยอะเมื่อย
<laughs> หลังเป็นไงบ้างครับช่วงนี้อาจารย์
นะฮะ ผมสบายดีฮะผมเป็นห่วงพวกแห่หามมากกว่า
สบายดี โอ้โห
โอ้ย ไม่ยอมเลย
แล้วทำไมต้องมองมาที่พี่ชูวัฒน์
ปากแจ๋วนี่
นะฮะ
ปากแจ๋วจริงๆนะแห่หามอะไรฮะแห่หามพรรคนี้หรือเปล่าพรรคก้าวไกลนี่คุณชัยธวัชตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกล
เอ้า สรุปเราจะไม่อ่านเพื่อความสะใจว่าประชาธิปัตย์มีใครลาออกบ้างอะไรเงี้ยไม่เอาหรอ
ข้ามไปเถอะอาจารย์
ข้ามไปหน่อยเหรอ ฮะเอาซะหน่อยนะ นะฮะ
ไม่ move on อ่ะเชิญ
นะฮะก็หลังจากที่คุณอภิสิทธิ์ลาออกนะฮะก็ตามมาด้วยคุณสาธิตปิตุเตชะวันก่อนเราเห็นแล้วนะครับชื่อคุณสุรันจันทร์พิทักษ์นะครับน้องชายคุณวิลาสจันทร์พิทักษ์วันนี้นะครับมีคุณอรนงค์การจนะชูศักดิ์นี่เก่าแก่มากเลยนะคุณสาธิตวงหนองเตย
ครับ อืม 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 ฮะ
นะครับคุณวิบูลย์ศรีโสพลนะฮะคุณธนวัฒน์ภูเก้าล้วน
ครับ อืม
ยังไม่นับรวมนะครับผู้ที่ขอพิจารณาทบทวนตัวเองอย่างคุณ วัฒนยาบุญนาคนะครับคุณสรรเพชรบุญญามณีนะฮะบุตรชายคุณนิพนธ์บุญญามณีนะครับเป็นต้น
ครับแล้วก็มีช่วงเย็นๆที่ผ่านมามีคุณวิทเยนมุตตมระอันนี้เป็นอดีตผู้สมัครสสกทมเห็นเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่ปี
นะฮะ
49 ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ประกาศลาออกเช่นเดียวกันนะครับ
นะฮะไปเลยฮะ
ครับคุณ วิบูลย์ศรีโสพลเนี่ย ที่เป็นสมาชิกพรรคตลอดชีพเขาระบุถึงเหตุผลลาออกซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะบันทึกไว้หน่อย
ครับ
นะก็คืออุดมการณ์ของพรรคเปลี่ยนไปเน้นใช้เงินสร้างพรรค
อืม อืม
และสสในพรรค
อืม
หัวหน้าพรรคตบัดสัตว์ไม่รักษาคำพูดไม่สามารถเคารพได้อีกต่อไปหัวหน้าพรรคสร้างทัศนคติให้สสในพรรคขาดความเคารพกระด้างกระเดื่องกับอดีตหัวหน้าพรรคสร้างความแตกแยกในพรรคซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อนตลอด
อืม อืม ครับ
เดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นตั้งแต่4
77-78ปี
ปีที่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าหัวหน้าพรรคนี่หมาย
เพิ่งรู้สึกแล้วฮะ
วันนี้มันชัด
ถึงใคร
แต่ผมเข้าใจแล้วแหละพี่ว่าพรรคเนี่ยคนในพรรคเขาความรู้สึกช้า
ขึ้น ครับ
เมื่อความรู้สึกช้าปั๊บเขาทำอะไรเขาก็จะปรับตัวไม่ค่อยได้
ต้องผ่านไป 4 ปีก่อน
ใช่ไหม 4 ปีถึงจะนึกออกโอ้ที่ทำนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้ตอนนั้นอภิสิทธิ์บอกไม่ร่วมแต่จุรินทร์ร่วมเฉยแล้วโอ้เพิ่งเข้าใจแล้วนี่
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
แต่ออกมาชุดใหญ่อย่างนี้นะ มันลำบากนะจะอยู่กันเฉยๆเนี่ยถึงที่สุดแล้วมันจะต้องนัดเจอกันเริ่มจากนัดกินข้าวรำลึกความหลัง
ครับ ครับ
แล้วก็จะรวมตัวตั้งพรรค
อ๋อมันจะเป็นทางนี้เลย
หรือ รวมไทยสร้างชาติจะบุญหล่นทับไหม
ไม่หรอก
ได้คุณพีรพันธ์อย่างเงี้ย
อ่า
ก็ขวาไปสำหรับกลุ่มนี้
ครับ
ขวาไป
ไม่ได้ขวาขนาดพีรพันธ์ไง
อืม
ถามจริงประชาธิปัตย์ยังคิดว่าตัวเองไม่ขวาอีกแล้วฮะถูกใช้มาเป็นเครื่องมือตลอดเกือบ20 ปีเนี่ย
ก็ไม่ตรงไปคือ เอางี้ตรงไป
อืมอืม
ตรงไป
ขวาตรงไป
อืมอืมอ่า
เข้าใจไหมหักเลี้ยวขวาชัดๆไปหน่อย
อ่า
เพราะว่า
ขออ้อมนิดนึง
ก็คือเป็นขวาแหละแต่จริงๆแล้วอ้างว่าตัวเองเป็นเสรีนิยมประชาธิปไตยอะไรประมาณนี้ป่ะ
อืม
ก็
คือไม่พูดอย่างที่คิดอะ
อะไรอย่างนั้น
ประมาณนั้นอะ
อ่านะ
ที่เอาไว้ก่อน
ครับครับอ่ะส่วนพรรคก้าวไกลนะครับคุณชัยธวัชตุลาธนก็พูดถึงเรื่องของการที่ได้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่นะครับแล้วก็จะมีการเปิดสมัยประชุมสภาในวันที่ 12 ธันวาคมนี้นะฮะ หลังจากที่ได้หัวหน้าพรรคมาแล้วนะครับเมื่อมีการเปิดประชุมสภาในสัปดาห์นี้เนี่ยพรรคฝ่ายค้านก็คงจะมีการนัดคุยกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้นเพราะว่าการประชุมสมัยที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีการพูดคุยร่วมกันอย่างเป็นทางการเท่าไหร่คิดว่าต้องรอกระบวนการโปรดเกล้าผู้นำฝ่ายค้านเมื่อได้ผู้นำฝ่ายค้านที่ชัดเจนอย่างเป็นทางการก็ควรที่จะมาประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านอย่างเป็นทางการด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
นะฮะคุณชัยธวัชกล่าวนะครับว่าไม่ว่าหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะได้คุณเฉลิมชัยเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่หรือเป็นใครนะฮะการหารือก็ยังคงเหมือนเดิมส่วนการที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่จะเป็นอุปสรรคสำหรับการทำงานของฝ่ายค้านหรือไม่เนี่ยเนื่องจากมีกระแสข่าวว่าประชาธิปัตย์กำลังหาช่องที่จะไปร่วมรัฐบาลคุณชัยธวัชกล่าวว่าการทำงานร่วมกันก็ต้องให้เกียรติกันถ้าเรามัวไปไม่ไว้วางใจต่อกันไม่จำเป็นนะ
อืม
คงไม่สร้างนะครับบรรยากาศในการทำงานที่ดีร่วมกันได้
อืม
นะฮะ
ครับ
หล่อเชียวแต่นี้ก็สนุกดีนะ
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสำหรับส่วนหนึ่งของคนที่เชียร์พรรคก้าวไกลก็จะมองว่า ความเสียหายของพรรคเพื่อไทยก็คือการไปรวมกับคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามของคุณนะมาโดยตลอด
อืม
ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้พอมาวันนี้พรรคก้าวไกลเองก็ต้องทำงานกับพรรคประชาธิปัตย์และถามว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นเนื้อเดียวกับก้าวไกลตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ มันก็ไม่ไงแต่คุณต้องทำใช่ไหม
แต่เขา อาจจะไม่ยินยอมไงเขาบอกว่าเป็นเรื่องเป็นฝ่ายค้านโดยจำเป็นทั้งคู่ ไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านอยู่แล้ว
อืม
ถูกจับให้เป็นฝ่ายค้าน
ก็แน่ไงพี่แต่ประเด็นก็คือว่า in the end of the day ในแง่ของความเป็นจริงมันเป็นเรื่องปกติที่คนมันทำงานด้วยกันนะ
อืม
แม้คุณอาจจะมีความคิดเห็นตรงกันหรือไม่แต่ว่าไอ้โครงสร้างของตัวสภาเนี่ยมันบังคับให้มันจะต้อง ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านหรือมันจะมี agenda อะไรที่ใหญ่กว่านั้นที่มันจะต้องหา consensus ระหว่างกันเป็นเรื่องปกติ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่ากองเชียร์ดูคุณชัยธวัชไว้
ใช่ใช่
แล้วคุณควรจะต้องเข้าใจและเรียนรู้กระบวนการในการทำงานของพรรคการเมืองเนี่ยในระบอบแบบรัฐสภาเนี่ย
อันนี้สำคัญนะ
ผ่านจากคุณชัยธวัชเพราะว่าส่วนใหญ่ผมคิดว่าไม่
อ๋อ ครับ
get นะ
อ่า
ยังเป็นเรื่องแบบเราต้องฆ่ากันเราต้องเกลียดกันเราจะ
ใช่ใช่
อ่
ต้องอะไรกัน
อันเนี้ยมันเป็น
า
ถึงที่สุด
มันพอยิ่งหลังๆใน 3-40 ปีหลังเนี่ยมันมีการถ่ายทอดสดสภาเนี่ยมันทำให้ลักษณะของการโต้วาทีและการแบ่งเป็นค้าน
ครับ อืม
ตะบึดตะบืออะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
ศัพท์เรียกอะไรพูดผิดแล้วเนี่ย
ตะพื้ตะพือ
ตะพึดตะพือเนี่ย
อ่า
มันกลายเป็นวัฒนธรรมแบบในห้องเรียนในอะไรอย่างนี้ไปเลยอ่ะ
อืมอืม
คุณเห็นสภาในมหาวิทยาลัยเงี้ยสภานักศึกษาเนี่ยมันกลายเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลโต้วาทีกันซะมากกว่า
ครับ ครับ อ่า อืมอืมอืม
เน้นบทบาทงานสภาที่ให้เห็นว่า
อืม
มันมีการทำงานร่วมกันได้ระหว่างฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลในชั้นกรรมาธิการ
อืม ครับ
90% น่ะมันทำงานร่วมกัน
4 ปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้
และอีก 10% มันวางบทบาทเป็น
อืม
ใช่ไหม
ฝ่ายตรวจสอบก็แค่นั้นเองงานในสภา
ครับ ครับ ฮะส่วนเรื่องการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็ผู้สื่อข่าวถามเลยว่าคุณชัยธวัช กับพรรคฝ่ายค้านเนี่ยจะอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติไม่ลงมติฝ่ายรัฐบาลเลยหรือเปล่าเพราะว่าจะเปิดสมัยประชุมสภาแล้วคุณชัยธวัชบอกแบบนี้นะฮะว่าช่วงการเปิดสมัยประชุมสภาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของกฎหมายนะครับรวมไปถึงเรื่องของพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี
อืม
2567 ซึ่งถือว่ามีความสำคัญในช่วงเวลานี้มากกว่านะครับ
นะฮะแล้วนอกจากนี้นะครับมันยังมีกฎหมายของตัวครม.นะครับของพรรคการเมืองและร่างที่ประชาชนเสนอมาซึ่งในสมัยประชุมที่แล้วเนี่ยแทบจะไม่ได้พิจารณาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับ
นะ ใช่
กฎหมายเหล่านี้ก่อนนะครับ
อืม
ส่วนนะฮะการอภิปรายเนี่ยนะครับ จะอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติหรืออภิปรายแบบไม่ไว้วางใจก็คงจะต้องหารือนะครับร่วมกับฝ่ายค้านอีกครั้งก็ขึ้นอยู่กับเนื้อหาข้อเท็จจริงข้อมูลในการทำงานของฝ่ายค้านว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
ครับก็เน้นย้ำว่าถ้าจะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเตรียมข้อมูลซึ่งก็จะต้องดูเนื้อหาเป็นหลักนะครับแต่ในฐานะฝ่ายค้านเห็นว่าควรใช้โอกาสนี้ในการพิจารณา
อืม
ใช้โอกาสนั้นเนี่ยในการตรวจสอบถ่วงดุลการทำงานของฝ่ายบริหารให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนนะครับ
อืม
ก็ไม่ได้ผูกมัดตัวเองว่าจะมีหรือไม่มีแค่บอกว่ากฎหมายที่กำลังเร่งเข้าสภารวมทั้งอภิปรายงบประมาณน่าจะหมดเข้าไปมีนาคมแล้ว
อืม อืม อืม
ครับ
ก็จะเข้าสู่สมัยการปิดสมัยการประชุมแล้วสมัยหน้าก็ไปว่ากันมันจะมีอีกขั้นหนึ่งก็คืออภิปรายแบบไม่ลงมติ
ครับ
ส่วนอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันตัดขาดกันแล้ว
ต้อง
อ่า
ตัดขาดกันเลยว่าฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ยคนละพวกกันแล้วแน่นอนมันถึงไม่ไว้วางใจกัน
อืมอืม
ครับ
อืม
ซึ่งอันนั้นยังมาไม่ถึงหรอกมันต้องดูเนื้อหาดู
ครับ
อืม
ผลงานหรือ ผลที่ไม่ดีของการทำงานของรัฐบาลก่อน
ครับ ฮะ
ก็แฟร์นะฟังแล้วรู้สึกดี
ก็โอเค
อ่า
ตรงที่ว่าต้องการให้เขาเรียกว่าอะไรความสำคัญกับตัวกฎหมายที่มันค้างท่ออยู่
อ่าอ่าอืม
เพราะนั้นมันเป็นประโยชน์ของประชาชนเพราะต้องยอมรับนะ
ครับ
3 เดือนที่รัฐบาลเป็นที่ผ่านมาเนี่ยมันแทบไม่ได้มีความ
อืม
เคลื่อนไหวในแง่ของงานของนิติบัญญัติมาก
ใช่ใช่ฮะ
ใช่ไหมมากกว่าการเมืองการเคลื่อนไหวนอกสภาอะไรต่างๆ
ฮะ แต่ทีนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจมันควรเกิดขึ้นหลังจากมีรัฐบาลแล้ว
มันอยู่ที่มีความพร้อมอ่ะเขามีความพร้อมที่จะมีข้อมูลไหมเพราะว่าในรัฐธรรมนูญฉบับปี
อืม
60 เนี่ยมัน ไม่ลงมติได้ครั้งหนึ่งแล้วก็ลงมติได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องใช้ในจังหวะเวลาที่
ครับ
คิดว่าไทยแล้วมันได้ผลน่ะ
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาคงรอไปก่อนแหละ
อืม
คือฝ่ายค้านเขาก็อยากจะเป็นฝ่ายค้านที่มีคุณภาพไงใช่ไหมมันอยู่ดีไม่ไว้วางใจไม่มีเหตุผลนะตอนนี้
อืม
อืม
เพิ่งทำงาน3 เดือนเอง
จะเอาอะไรมาพูด
แล้วมีอะไรไม่ไว้วางใจอ่ะ
อ่าฮะ
ขึ้นค่าแรงไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ มันก็ยังไม่ใหญ่พอใช่ไหม
เร็วไปอืม
ใช่
ฝุ่นรักษาไม่หายเงี้ยเหรอ ก็ไม่ได้ใช่ป่ะมันก็ต้องดูเนื้อหาด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
มันก็ต้องดูผมคิดว่า
ตอนนี้มัน
เวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับฝ่ายค้านนะแหมไม่อยากใจนี่แต่ว่าประเด็นก็คือถ้ามันมีการดันนโยบายเรื่องใหญ่ๆของรัฐบาลแล้วมัน ไปไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ครับ อืม
อันนั้นมันก็จะเปิดโอกาสใช่ไหมฮะแล้วที่พูดตรงๆอ่ะจี้มันจี้ใจดำของคนไทยก็คือถ้ามันมีข้อกล่าวหาข้อครหาเรื่องคอร์รัปชันนี่แหละ
อือฮึ
อืม
มันจะเป็นจังหวะที่นักการเมืองชอบมากเพราะว่า
ใช่
มันทำแล้วมันได้ผลน่ะ
ครับอืม
คนไทย enjoy กับเรื่องแบบนี้
ใช่ก็คือประเด็นเชิงศีลธรรมหน่อย
ใช่ นะฮะส่วนเรื่องของพรบนิรโทษกรรมนะครับมีความเห็นมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่า แต่ละคนจะมีการแสดงออกมาอย่างไรอย่างคุณนิกรจำนงประธานคณะอนุกรรมการรับฟังความเห็นประชาชนเกี่ยวกับแนวทางการจัดทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีความเห็นเรื่องของที่พรรคเพื่อไทยเตรียมจะเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมประกบกับพรรคก้าวไกลนะครับคุณนิกรบอกแบบนี้ว่าอันที่จริงเนี่ยจะเรียกว่าเสนอประกบคงไม่ได้เพราะว่าหลักคิดในการดำเนินการทางการเมืองขณะนี้พรรคเพื่อไทยเองเดิมก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของนิรโทษกรรมทั้งที่จริงก็จบไปนานแล้วดังนั้นตนจึงเห็นว่าทำไมถึงไม่เสนอในนามของพรรคร่วมจะดีกว่านะครับเมื่อประกาศอยู่แล้วว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลสมานฉันท์แสวงหาความปรองดองที่เราสามารถจะทำได้ในชั้นหนึ่งไปแล้วก็สามารถนำพรรคการเมืองที่อยู่ในฝ่ายตรงข้ามมารวมกันเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเสนอให้เป็นรูปธรรมไปเลยนะครับเสนอในนามของพรรคร่วมดีกว่าพรรคเดียวก็คือพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวนะครับ
ปัญหาก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อเช้า
อืม
พรรคร่วมไม่ได้มีนโยบายหรือว่าจุดยืนทางการเมืองที่ เห็นตรงกันโดยเฉพาะในเรื่องนิรโทษกรรม
ครับ
เพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ชัดเจนว่าจะต้องไม่มีหนึ่งจะต้องไม่เว้นเรื่อง112ใช่ไหมก็ยังอยากใจอ่ะก็รู้อยู่
112 ครับ
นะเราก็รู้อยู่ว่าเขาก็อยากจะนิรโทษด้วย
อืม
กับประเด็นเรื่อง112แต่ก็พูดไม่ได้
อืม
แต่ว่าพรรคร่วมอื่นๆเนี่ยพูดชัดเจนว่าจะไม่นิรโทษกรรม112
อืม
ใช่ไหม
ซึ่งตัวนี้ถ้าไม่นิรโทษกรรม112สำหรับเพื่อไทยนะมันก็คือไม่ปรองดอง
อืม
อืม
มันก็คือไม่สมานฉันท์
ครับ
ความสมานฉันท์ของความปรองดองมันก็ไม่เกิดขึ้น
ครับ
มันจะกลายเป็นวัฒนธรรมการลอยนวลพ้นผิด
อืม
อืม
ให้กับคนที่ปูพรมรับประหารเพราะมันจะเหลือ2กลุ่มใหญ่ๆที่จะได้รับการนิรโทษกรรม
ครับ
อืม
อืม
คือกลุ่มเสื้อเหลืองกับกลุ่มกปปส.เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นถ้าไม่นิรโทษ112ปรองดองไม่เกิด
ครับ
เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะถ้าเสนอเป็นฝ่ายรัฐบาล
อืม
พรรคชาติไทยพัฒนา
ก็บอก112 ไม่เอา
ต้องบอกไปต้องเอาเรื่อง112
อืม
ใช่ไหม
ด้วยถ้าอยาก
อืม
รวมไทยสร้างชาติก็ออกมาแล้วบอกไม่เอา
จะปรองดองสมานฉันท์
ใช่
แต่ทีนี้คือผมฟังคุณนิกรแล้วคุณนิกรเหมือนกับจะพยายามหาคำอธิบายใหม่ว่าแทนที่จะพูดเรื่อง112หรือไม่112หรือนิรโทษกรรมไม่นิรโทษกรรมเนี่ยให้พูดเป็นเรื่องยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่าน
ครับ ครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องไปตั้งต้นกันดูว่าจะหาวิธีไหนแต่โจทย์เนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่แน่ๆลองคิดดูว่าถ้ามีการดำเนินคดีเรื่อง
อืม
112 อาจจะเข้าคุกบ้างไม่เข้าคุกบ้างรัฐบาลช่วยเหลือด้วยการรอลงอาญาหาวิธีในการคุยกับฝ่ายกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดรอลงอาญาหรือประกันตัวอะไรก็แล้วแต่ต่อให้มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยแต่ปริมาณของคดีเนี่ยมันน่าจะทำให้ต่างประเทศรู้สึกไม่ค่อยอยากคุยกับประเทศไทยเท่าไหร่
ครับ
เรื่องนี้มันมีผลต่อ ชื่อชั้นเครดิต ของประเทศ ในประชาคมโลกด้วย
อืม
นั้นเรื่องนี้ก็อาจจะหนักเป็นภาระหนักสำหรับรัฐบาลด้วยอย่าไปมองมิติแค่เรื่อง ประเด็นเรื่อง 112หรือเรื่องอะไรอย่างเดียวมันมีเรื่องเศรษฐกิจการค้าการลงทุนประเทศจะเป็นอารยะไม่เป็นอารยะด้วย
ครับ อืม อืมนะฮะ ก็ยัง มีคุณนิกรบอกเพิ่มเติมว่าในข้อเสนอ ดังกล่าวนี้เห็นว่าจะต้องเว้นเรื่องที่อ่อนไหวได้แก่ความผิดมาตรา 112 และความผิดเกี่ยวกับอาญาที่รุนแรงเพื่อไม่เกิดความขัดแย้งรอบใหม่ขึ้นมานะครับ ฝั่งของทางโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่า iLaw เนี่ยวันนี้เขาจัดงานเสวนาชื่อว่า Stand Together ครั้งที่ 3 นะครับก่อนวันสิ้นปีก่อนวันมีนิรโทษกรรมประชาชนก็มีผู้ร่วมสัมมนานะครับเสวนาอย่างเช่นคุณพูนสุขเจริญเป็นทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนและคุณรัชพงษ์แจ่มจิรชัยกุลก็เป็นเจ้าหน้าที่
นะฮะ
iLaw นะครับ
นะคุณพูนสุขนะครับกล่าวว่าคดีมาตรา 112 นะฮะอยู่ในความขัดแย้งทางการเมืองมาโดยตลอดโดยเฉพาะการเมืองร่วมสมัยช่วงปี 2553-54 จะพบว่ามีคดีมาตรา 112 ล้วนสัมพันธ์กับความร้อนแรงทางการเมืองทั้งสิ้นจนกระทั่งรัฐประหารในปี 57 คดีม.112 ถูกหยิบไปพิจารณาบนศาลทหารก็แสดงว่าคสช.ให้ความสำคัญเป็นพิเศษและเป็นคดีทางการเมืองแน่นอนอย่างไรก็ตามหากทำนิรโทษกรรมแล้วไม่รวมคดีมาตรา 112 เข้าไปด้วยก็ถือว่าเป็นคำหลอกลวงเพราะสุดท้ายแล้วต้องกลับไปคุยกันว่าเราจะคาดหวังอะไรจากการนิรโทษกรรมให้เสื้อเหลืองเสื้อแดงกลับมาจับมือกันนั่นคือเหตุผลนะยุติความขัดแย้งโดยไม่รวมคดี1มาตรา 112 นั่นคือการทิ้งระเบิดเวลาไว้อีกลูกเพราะเราจะเห็นแล้วว่าคดีมาตรา 112 ไม่เคยเงียบหายไปไหนและมันกลับมาเสมอ นะฮะคุณผู้สุขนะครับยังตั้งข้อสังเกตนะฮะว่าจนกระทั่งวันที่ 19 พฤศจิกายนปี 63 เนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับในขณะนั้นเนี่ยออก แถลงการนะครับนายกรัฐมนตรีว่าจะใช้กฎหมายทุกมาตราสำหรับการดำเนินคดีกับกลุ่มเยาวชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนที่ออกมาชุมนุมซึ่งแถลงการฉบับปัจจุบันมีผู้ถูกดำเนินคดีนะครับตามมาตรา 112 ไปแล้ว 285 คนถือว่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์
ครับด้านคุณรัชพงศ์นะครับมองว่าทุกคดีการเมืองเนี่ยหรือว่าการกระทำภายใต้แรงจูงใจทางการเมืองก็คือความมั่นคงทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาในมาตรา 112 ก็คือศูนย์กลางความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศไทยแล้วก็ถือว่าเป็นจุดตัดของจุดยืนทางการเมืองทีนี้คุณพูนสุขสรุปแบบนี้นะครับว่าสำหรับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่ชัดเจนอยู่ในตอนนี้ก็คือมีร่างของก้าวไกล กับร่างของประชาชนมีความแตกต่างกันก็คือว่าร่างก้าวไกลจะใช้วิธีการตั้งคณะกรรมการพิจารณา มูลเหตุจูงใจทางการเมืองเพื่อพิจารณาว่าสมควรได้รับนิรโทษกรรมหรือไม่แต่ว่าของภาคประชาชนเสนอ ในคดีที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งของคสช.ก็ให้ถือว่าเป็นคดีที่ได้รับนิรโทษกรรมทั้งหมดไปเลย
นะฮะอย่างไรก็ตามคุณพูนสุขยังมองนะครับว่าร่างของพรรคก้าวไกลสุดท้ายจะไม่มีอะไรมาการันตีว่าคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นนั้นจะรวมคดีมาตรา
นะ
112 ไปด้วยหรือไม่
ครับ
นั่นจะทำให้ร่างของประชาชนถูกเสนอควบคู่กันไปเพื่อเป็นตุ๊กตาในชั้นกรรมาธิการที่จะถูกนำไปพิจารณาก็แสดงให้เห็นว่าประชาชนนั้นต้องการแบบใด นะฮะ นะ
ก็นี่ก็เป็นระเบิดเวลาลูกหนึ่ง
ใช่
เรื่องรัฐธรรมนูญก็เป็นอีกลูกหนึ่ง ก็ว่ากันไป
นะ
นะครับ
แต่ก็ หวังว่าเพื่อไทยจะมีวิธี ที่จะสามารถประสานและทำให้การปรองดองมันเกิดขึ้นจริงๆนั่นหมายถึงว่าต้องรวมเรื่อง112ด้วยเนี่ย
ครับ
จะรวมวิธีไหนยังไง
อ
เดี๋ยวดูกันไป
ยากจะรวมเรื่องนี้นะพี่ไปไล่เอาผิดคณะรัฐประหารนะ ทั้งหมดเท่านั้นแหละกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะนั่นแหละมันถึงจะนำมาสู่การปรองดอง ได้มันถึงจะสร้างแรงจูงใจให้กับกลุ่มที่มีความรู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นน่ะ
ก็คือ เอามายันกัน
นะ
ครับ ส่วนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับตอนนี้ก็มีการรับฟังความเห็นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเดี๋ยวในช่วง 25 ธันวาคมนี้ก็จะมีการประชุมของคณะกรรมการชุดใหญ่ของคุณภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้นะครับที่ทำเนียบรัฐบาล ก็มีความเห็นของคนอื่นๆด้วยนะครับที่ให้สัมภาษณ์มาเช่นคุณพงเทพเทพกาญจนา
ผมดีใจมากนะอาจารย์พงเทพกลับมามีบทบาทนะครับไม่ว่าจะไม่ใช่นักการเมืองแต่ว่า
ฮะ ในเรื่องรัฐธรรมนูญเนาะ
แกเคยเป็นอดีตผู้พิพากษามาก่อนนะครับและแกก็ผม
ครับ
แกเป็นสสรด้วย
เข้าใจว่า แล้วแกก็มองเรื่องพวกนี้ได้ค่อนข้างที่จะเฉียบคมเฉียบขาดนะแล้วก็ต้อง
ครับ
ใช่
ขอขอบคุณท่านอาจารย์ที่ เข้ามามีบทบาทในการนำเสนอความคิดเห็นในเรื่องพวกนี้
เข้าไปในคณะกรรมการ
ใช่ใช่
นะฮะ
ก็ให้สัมภาษณ์ต่อข้อเสนอการงดเว้นการทำประชามติสอบถามประชาชนในรอบแรกก่อนที่รัฐสภาจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่สสแล้วก็รัฐบาลเสนอนะครับโดยบอกว่ามีแนวทางที่สามารถทำได้โดยอาศัยประเด็นที่เป็นปัญหาว่าด้วยอำนาจของรัฐสภาจะแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนทำประชามติได้หรือไม่โดยให้สสหรือสวยื่นญัตติด่วนเพื่อพิจารณาหากเห็นว่าปัญหาให้เข้าชื่อหากเห็นว่าเป็นปัญหานะครับก็ให้เข้าชื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ
นะ โดยอาจารย์นะครับมองว่าเบื้องต้นเนี่ยอาจมีสวบางคนใช้ข้ออ้างว่าหากไม่จัดการออกเสียงประชามติครั้งแรกจะไม่สามารถพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะเพื่อจัดทำฉบับใหม่ได้และใช้เหตุผลในการลงมติไม่รับหลักการได้โดยส่วนตัวเชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญจะใช้เวลาในการพิจารณาไม่มากในกรณีที่ศาลมีคำวินิจฉัยกลับมาแล้วและมีโอกาสเป็นไปได้มากว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่ารัฐสภาสามารถพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อยกร่างฉบับใหม่ได้แม้จะยังไม่มีการจัดออกเสียงประชามติซึ่งหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศประหยัดเงินไปกว่า 3,000 ล้านบาทและประหยัดเวลาในการจัดออกเสียงประชามตินะครับครั้งแรกไป 4-5 เดือนโดยจะเหลือการจัดออกประชามติเพียงแค่2ครั้ง อาจารย์พงเทพนะครับยังกล่าวด้วยว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยตนเสนอให้คณะกรรมการนะครับที่มีคุณภูมิธรรมเวชยชัยรอง นายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานแล้วส่วนจะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสสพรรคเพื่อไทยในวันที่ 12 ธันวาหรือไม่เนี่ยคุณภูมิธรรมเคยระบุว่าในการเสนอความเห็นไปยังคณะรัฐมนตรีจะเสนอ อีกทางเลือกหนึ่งซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับครม.ว่าจะทำอย่างไร
อืม
นะฮะ ซึ่งอาจารย์พงเทพนะครับบอกกรณีจำเป็นนะต้องมีการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญให้รัฐสภาก่อนเพราะศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ที่ปรึกษาด้านกฎหมายอันนี้ก็มีคนตั้งประเด็นแบบนี้
อืม ครับ ครับ
จึงต้องเป็นคดีที่เกิดขึ้นจริงและมีกรณีเกิดขึ้นจริงคือมีร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเสนอไปยังประธานรัฐสภาและไม่ว่าประธานรัฐสภาจะบรรจุวาระหรือไม่ก็จะมีช่องนะครับในการที่จะส่งเรื่องดังกล่าวไปยังศาลรัฐธรรมนูญได้นะครับ
อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่าคุณมงเทพเสนอว่า แก้ไขรัฐธรรมนูญเลย256อ่ะ เดี๋ยวมันจะมีคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเอง
อ่า
แล้วตรงนั้นอาจจะชัดเจน
ครับ
นะ
ว่าถ้าศาลบอกว่าแก้ได้เลยก็จบ
ได้หรือไม่ได้ ก็แก้ไปแต่ถ้าศาลบอกไม่ได้ต้องกลับไปทำประชามติก็ไปทำประชามติ
ก็แปลว่าไม่ต้องมีประชามติ นั้นค่อยไปเริ่มใหม่ ก็มีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่จะประหยัดเรื่องการประชามติไปทั้งประหยัดทั้งเวลาทั้งประหยัดทั้งเงิน
ครับ ใช่
เพราะอย่างหนึ่งอ่ะคนค่อนข้างมี consensus นะสำหรับผมว่าทุกคนอยากเห็นการแก้รัฐธรรมนูญแต่มันอยู่ที่ว่าใครจะโฟกัสไปเรื่องไหนเรื่องไหนคิดว่าสำคัญไม่สำคัญ
ครับ อ่า ครับ
อันเนี้ยมันต้องหาจุด consensus ตรงนี้ให้ได้เหมือนกัน
อืมอืมใช่ด้านคุณชัยธวัชตุลาธนนะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ว่าจุดยืนของก้าวไกลเห็นว่าสภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจโดยสมบูรณ์ในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 เพื่อให้มีสสรแล้วคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ยคุณชัยวัฒน์บอกว่าถ้าอ่านดีๆศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้วินิจฉัยบอกว่าต้องทำแต่แนะนำให้ทำประชามติก่อนเท่านั้นนะครับ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลเสนอให้ทำประชามติแต่แรกไม่ใช่เพราะคำวินิจฉัยหรือการตีความของศาลรัฐธรรมนูญแต่เพราะเห็นว่ามีประโยชน์ทางการเมืองอย่าลืมว่าถ้าจะแก้ไขมาตรา 256 ต้องผ่านเสียง 1 ใน 3 ของสวด้วยแล้วสวที่ผ่านมาก็มีจุดยืนชัดเจนว่าถ้าจะแก้ 256 ให้มีสสร มาทำใหม่ทั้งฉบับเนี่ยควรต้องทำประชามติเราเลยคิดว่าทำเลยตั้งแต่แรกไม่เสียเวลาจนต้อง ติดขั้นสวให้เป็นการเสียโอกาสไปนะฮะ
เดี๋ยวนะ ถ้าจะแก้ไขมาตรา 256 ให้มีสสรมาทำทั้งฉบับอันนั้นเป็นความคิดเห็นของสวหรือมันเป็นไปตามกฎหมาย
อืม
ตามกฎหมายตามกฎหมาย
อืม
ตามกฎหมายเลยใช่ไหมพี่ชวัฒน์นะฮะ
ครับ
แก้กฎหมายมาตรา256ต้องทำประชามติอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้ตัวนี้ไม่มีใครเถียงหรอกเพราะว่า
นะฮะ
อืม
กฎหมาย มันมัดไว้
ครับ
แต่ก็แน่นอนก็ต้องผ่านสวด้วยนะ
นะฮะ
ใช่
ก็นั่นไง
คือก่อนจะมีประชามติต้องผ่านสวก่อน
ต้องผ่านอยู่ดี
แล้วถ้าสวไม่ให้ผ่านนะ
ก็
เพราะในนี้
ทำไม่ได้
ก็ไปประชามติไม่ได้
แกก็จะพูดว่าถ้าแก้ไข200มาตรา256เนี่ยให้มีสสรมาทำใหม่ทั้งฉบับเนี่ยก็คือส
อืม
ต้องผ่านเสียง
วมีจุดยืน
อืม
ว่าถ้าคุณอยากแก้
อืม
256ต้องให้สสรทำไม่ใช่พวกคุณทำ
อืม
ไม่คือถ้าเกิดแก้256 ให้มีสสรเนี่ยสว1ใน3มาให้ผ่านไหม
ครับ อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าไปประชามติขั้นตอนถาม
แต่
yes or no เลยตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะมัดส
อืม
อ่า
วจะฝืนไม่ได้
ครับ
อือฮึ
เข้าใจไหมเพราะคือศาลรัฐธรรมนูญบอกมาแล้วว่าต้องให้ประชามติก่อนแล้วประชามติมันผ่านแล้วไงแล้วคุณจะมาขวางในขั้นตอนนี้ได้ยังไง
อืม อืม
เพราะขวางขั้นตอนนี้
อืม
อืม
เท่ากับไม่ยอมให้ยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับซึ่งผ่านประชามติมาแล้ว
แต่คุณชัยธวัช เขาไม่อยากจะไปเส้นนั้นไงเส้นที่สองอ่ะ
ใช่ ใช่
อืม
เขาจะไปเส้นที่หนึ่งมันก็จะมีปัญหาไหมอ่ะ
อืม
มีปัญหากัน1 ใน 3ของสวแน่นอน
ใช่
ก็จะมีไง
ครับ
สวก็จะอ้างเรื่องนี้แหละ
ไม่แต่ผมงงนะผมมาอ่านตรงนี้เหมือนว่านี่คือทางออก แต่พออ่านไปแล้วผมรู้สึกว่ามันก็พาไปสู่ทางตันเช่นเดิมนะแต่ก็ไม่เป็นไรคุณชัยธวัชกล่าวด้วยนะครับอาจจะมองได้ว่าการไปถามศาลรัฐธรรมนูญก่อนอาจจะเป็นการเพิ่มความชัดเจน
ฮะ
ทำให้การทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ได้อย่าไปมองเพียงแค่มิติเดียวแต่ว่าในแง่หนึ่งนะฮะมันอาจจะทำให้เราใช้ระยะเวลามากขึ้นจนเกินไป และอย่าไปทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นทุกอย่างเป็นเจ้าของรัฐธรรมนูญนะฮะ อันนี้ผมเห็นด้วยนะ
ครับ
แต่ในประเด็นก็คือว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 60 มันทำให้เป็นแบบนั้นแล้วอะ
อ่า
สิ่งที่เราเรียกว่าการถ่วงดุล คือผมคิดว่าคนคิดรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 คิดถึงหลักการเขาเรียกว่าแบ่งแยกอำนาจ
อืม
และทำให้ศาลรัฐธรรมนูญกลายเป็นบิดาของทุกอย่าง
อืม
ใช่
ตั้งใจหรือไม่ไม่ทราบแต่เขาบอกว่าแบ่งแยกไปเนี่ยแต่สุดท้ายไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญและผูกพันทุกองค์กรและทุกคนไปยุ่งไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นในเชิงหลักการอ่ะใช่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ทุกอย่างแต่คุณจะไปถึงตรงนั้นน่ะรัฐธรรมนูญฉบับ 60 มันเขียนไว้แบบนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นมันปวดหัวนะ <laughs> คือมันจะต้องคอมโพรไมซ์
ไปวัดกันไง
อ่าอ่า
เพื่อให้ทำให้ได้ก่อนและทำให้ได้ก่อนเนี่ยถึงค่อยไปบอกว่าเฮ้ยหลักการอำนาจมันคือการถ่วงดุลมันไม่ใช่การแบ่งแยกอำนาจ
อืม อืม
ใช่ไหมเวลาฝรั่งเขาพูด separation of power เนี่ยจากนั้นเขาพูดถึงว่า3อย่างนี้มันต้องถ่วงดุลกันด้วย
อืมอืม
ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่
ครับ
มันไม่ใช่ไง
คือกรณีนี้คือต้องเราเห็นร่วมกันใช่ไหมว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรจะมีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
ใช่แต่อำนาจเขามีอยู่จริงไงพี่อันนี้เราก็ต้องยอมรับ
ใช่ป่ะ ใช่เขามีอยู่จริงทีนี้คือว่าคุณชัยธวัชคงจะหวังว่าแก้256ไปเลยแล้วทำให้สวยอมแก้ด้วย
ครับ
เพราะต้องเคารพว่าประชาชนอยากได้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับถ้าขั้นตอนนี้ผ่านเนี่ยไม่ต้องไปสนใจศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
เดี๋ยวนะฮะ
เลย
พี่ชูพูดแล้วผมก็สะท้อนใจนะ คือการชี้เพื่อไปบ่งว่าประชาชนต้องการแบบนี้และสวเขาจะยอมกดดันพี่4
อืม
ปีที่ผ่านมาไม่ได้เรียนรู้อะไรกันเลยใช่ไหม
กดดันไม่ได้
ถามจริง
ปีสุดท้ายของเขาแล้วไง ไม่มีประยุทธ์แล้วไง
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ไม่จำเป็นต้องรักษาให้ประยุทธ์แล้วไง
อ่า
เขาจะมองว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปหรือเปล่า
สถานการณ์มันเปลี่ยนอ่า
พี่ชูวัฒน์คนเหล่านี้เขาไม่ได้ทำเพื่อประยุทธ์นะคนพวกนี้ทำเพื่อระบอบ
อ่า
และระบอบแบบนี้มันจะมีพื้นที่ให้เขาในอนาคตเสมอ
อืม
ใช่
ถ้ามันนำมาสู่ความ
ครับ
ทางตันหรือเขาสามารถสร้างทางตันได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดว่านี่คือปีสุดท้ายเดี๋ยวฉันก็จะลอยลำ
แต่เขา
อืมอืม
ชีวิตฉันจะมีความสุขแล้วต่อจากนี้ประเทศชาติเป็นของพวกเธอจะไปทำอะไรก็ได้เนี่ย
เอาหนึ่ง สวไม่อยากหล่อก็ต้องหล่อบ้างไหม
เขา
อนาคตจะต้องมีไม่มีที่ยืนทางการเมืองอยู่นะ
ไม่เลย เพราะหล่อมันไม่มีประโยชน์พี่มีอำนาจสิมีประโยชน์
อืม ใช่
แต่นี่คือหมดแล้วเขาหมดแล้วก็เป็นวาระได้หมดวาระนี้แล้วคุณต้องมาต่อให้ประชา
ไม่หมดฮะ พี่ คิดว่าเขาจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ถ้าคุณไม่คุณขวางนะประชามติก็ผ่านอยู่ดี
พี่ชูวัฒน์เห็นคนเหล่านี้มากี่สิบปีแล้วอะ
อืม
เขาเคยหายไปไหม
ก็ผมไม่เชื่อว่า เขาจะดีหรือไม่ดีโดยสันดาน หรือโดย DNA ผมคิดว่าเขาดีหรือไม่ดีเพราะว่ามันมีใครที่บังคับเขาหรือตอนนี้คนบังคับเขาโดยปริยายเนี่ยนะ
อ่า
มันไม่อยู่แล้วไง
ครับ
ใช่ปะคสช.มันไม่มีแล้วไง
อืม
มันก็เลยไม่มีแล้วคนนี้ก็น่าคนเหล่านี้ก็น่าจะไปอยู่ในร่องในรอยได้แล้ว
อ่า
นี่แหละและทั้งหมดเนี้ยวางอยู่บนแค่ความคาดหวังแบบนี้มันได้หรือ
ครับ
มันเพียงพอไหมมัน ensure ได้หรือเปล่า
อืม อืม
ก็นี่แหละผมว่าตอนนี้มันก็เถียงกันอยู่ในระดับเลเวลนี้แหละว่าจะ
นี่แหละ
อ่าอ่า
เริ่มตรงไหนยังไงจะ
อ่า
แค่ไหนยังไงสวจะผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ยมันก็
ครับครับ อืม
ตีไพ่กันอยู่อ่ะ
อ่า นะครับ <laughs> ผู้ชมบอกเอาหล่อแล้วกัน <laughs> ผู้ชมบอกเอาหล่อแล้วกัน
ก็หวังว่าอย่างนั้นไง
อ่านะอ่ะ
ผมว่าสิไม่เคยมั่นใจเลย
เออ
พวกนี้อยู่ท่ามกลางกระแสการถูกกดด่าเนี่ย
ครับนี่
ท่ามกลางความล้มเหลวของรัฐเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องกี่ปีพี่คนเหล่านี้พี่คิดว่าเขาสะทกสะท้านเหรอ
อืม อืมอืม
ผมว่าเขาไม่ได้สะทกสะท้านนะ
อ่า
แล้วผมเชื่อด้วยว่า
แต่เขาขวางไม่มีประโยชน์นะ
อ่าแต่
อะไรนะฮะ
เขาขวางไม่มีประโยชน์นะเผลอๆมี
มี
อ่า
รัฐธรรมนูญใหม่เร็วๆเนี่ยเขาอาจจะได้กลับมา
อ่า อ่า
ทางการเมืองได้อีกนะ
อ่า
พวกนี้จะยอมลงเลือกตั้งเขาอย่างนี้เหรอ
แต่เขาอยู่ในรัฐธรรมนูญ 60เนี่ยเขาต้องเว้นระยะนะ
ครับ อืม รอดูนะฮะอ่ะ
หลอกล่อหลอกล่อ
รอดูหลอกล่อหลอกล่อ
ครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ากลับมาติดตามนะฮะ10 วันที่ผ่านมามีการลงทะเบียนแก้ไขหนี้นอกระบบเนี่ยมากมายเท่าไหร่แล้วเพราะว่าวันพรุ่งนี้ 12 ธันวาคมเนี่ยคุณเศรษฐาจะมีการแถลงหนี้ทั้งระบบนะครับว่าจะแก้ไขยังไงติดตามได้ในช่วงหน้าครับ